โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บ22 บาร์
อีก
พวกพี่คะพอดีว่าพวก
เอวโคตรดีอะไว้
หมดเวลาเที่ยงคืนละ
ฝั่งนู้นเลยค่ะไปฝั่งนู้นเลย
ฝั่งนู้นเลยค่ะพอดีว่าหนูจะซ้อม10 10กันน่ะพี่โอเคหรือเปล่า
ตกปูนแป๊บนึงนะพี่
ดาวเตรียมตัวกดเลยนะเพราะเขาวิ่งมาสามอ่ะ
เราเตรียมตัวกดเลย
เอลบอกอีก5 นาที
หนูจกปูนแป๊บนะ
ฮะ สีดำ
พี่ มา
เอาไปบ้านเราไม่ได้จบที่เนี่ย
ปืนสามเลยเหรอ
เออแต่เรา10 คนปืนสาม
เฮ้ยงั้นเอานี่แป๊บปืนหนึ่งปืนหนึ่งเราบอกเขาว่า
บอกเขาว่า
โอ้เขาไม่น่าให้เปล่าเดี๋ยวเขาก็เอามา
เขาไม่น่าให้นะพี่
เออ
เออเราก็ถือไปเลยงั้น
พี่ถือไปเลยสามบอกไม่เป็นไรหรอก พี่เลนไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวคนมาใหม่เขาก็ไม่รู้เรื่อง
เอ้ยเขาขาดอีก3
ขาดอีก3เราพูดในประเทศก็ได้โอเคไหมเดี๋ยวเล่น มันจะไม่มีใครเล่นจริงๆหรอ
เดี๋ยวน่าจะมาแหละ
ไม่ใช่แล้วนะว่าแปลกๆแล้วนะ
11660
อย่าเพิ่งหมดเวลากันนะทุกคน
นามิต้องไปเที่ยงคืนเปล่า
มิเกลไม่ใช่หรอ มิเกลหรือนามิ
มีด้วยนามิ
อีก3 นาทีเองอ่ะได้ไหมขอเลทสัก5 นาทีได้ไหม10 นาที
ไฟหนึ่งได้ไหม
ใช่ please
โพสไม่โพสช่วยกันโพสหน่อย3
ช่วยกันโพสมา
เอาบอกด้วยนะว่าสีดำ
สีดำ
สีดำเลยครับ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 
สีดำเลยค่ะสีดำเลยค่ะ
ขอสีดำพี่ชายครับสีดำได้ไหมคะพอดีหนูขอซ้อมแก๊ง10 10น่ะ
เมื่อกี้
สีดำเลยค่ะสามคนครบ
กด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 เอ้ยเอา
ไม่เข้าเลย โอเค
โอเค
ขอบคุณค่ะ
โอ้ยกว่าจะได้เล่น
แล้วใครเล่นปืนอ่ะ
เดี๋ยวเล่นปืนให้ปะ
แล้วคนอื่นอ่ะ
มีใครจะเล่นปืนหรือเปล่า
เล่นปืนหนูเล่นปืนหนูเล่นปืน
มา
พี่บินมี zero point อันหนึ่ง
เอาปืน
วาง zero point ไหมอ่ะ
เขามาแล้ว
เขามาแล้ว
ปืนเหลืออีกหนึ่ง นี่ดีนะ แล้วรถหนูอันนี้พังด้วยนะ
ไหน
วางเลยไหม
แล้วใส่กระสุนไงก่อน
พี่เขาวางนะเขาวางแล้วนะ
เย็นนะเราค่อยๆเล่นนะแป๊บนึง
เอายิงไม่ออกอะไรวะกูใส่ไม่เป็นเนี่ยกระสุนน่ะ
ดีๆนะดูเพื่อนด้วย กักศพกักศพกักศพดีๆชูเพื่อนนะ
อีกตัวเขาวับ
ชุบชุบเลยชุบเพื่อนไปชุบ
เก็บตัวชุบด้วย
ไอ้กระชอก
เพื่อนเพื่อนกันหน่อยเพื่อน เพื่อนฟื้นเพื่อนฟื้น ตายปะ
ตายไอ้กระชอก
เพื่อนชุบหัวฟ้าหรือเปล่า
เฮียนี่บัฟด้วย
มีใครชุบลิปปิ้นยัง
แม่งมันบัฟด้วย
ชุบแล้วชุบแล้ว
ชุบมิเกลอยู่นะหนูชุบมิเกลอยู่
พี่ชายเขา
ตื่นตื่นครับตื่น
อย่าทับหนูนะ โอ้ เฮ้ยพาไปไหนเนี่ย พี่เราพี่เขาบัฟเราด้วยอ่ะ
ใช่หรอเขาบัมด้วยหรอ
มันบอกไอ้กระจอกไอ้กระจอก
อดีบับกลับบับกลับ
<coughs> รอชุบเลนขึ้นมา รอชุบเลนขึ้นมา และเตรียมเบาเสียงเลนนะ
เขาเอาศพซ่อนได้
ได้ซ่อนศพได้
ชุบหน่อยช่วยหนูหน่อย
ไหนอยู่ไหนหนูอยู่ไหน
หนูตายอยู่ตรงเนี่ย
ไกลมาก อุ้ยตาย
มันตายมาแล้วเหรอวะเฮ้ยชุบเพื่อน
น้องเพโดนลุม
ชุบเพื่อนหน่อย
เฟไปอยู่กับเกลนะ
อยู่หลังพุ่ม
เขาไปไว้ตรงไหนวะน่ะ
มันมาชุบข้างๆมาชุบข้างๆใครวะไม่จำไม่ได้เพื่อนคนนี้ใคร
ถ้าเราอยากเห็น5กด F5 ไว้ก็ได้นะ มันจะขึ้นเลขอ่ะ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เราต้องคอไฟหรือเปล่าพี่เลนคอไฟหน่อยพี่เลน
เล่นโดนกดอ่ะเล่นโดนยิงกด
คอไฟในดิสแม่งเลย
เอาละลั่นเดียวละลั่น
คอไฟในดิสเนี่ย
เอาเลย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 
คอไฟในดิสเนี่ยมันไม่ได้ยิน
วายโอ้กูตาย
เมื่อกี้เราลงแยกได้ปะ
ใช่ใช่ใช่
เอาใหม่เอาใหม่ไม่เป็นไร
เอาใหม่
รีห้องรีห้องรีห้อง
เราก่อนเลยยังไม่ทันได้ออกเลย
รีห้องรีห้องเล่นคอไฟในประเทศนะ
ได้
เบาเสียงเล่นด้วยนะเผื่อใครมัน
เบาเสียงเล่นเล่นพร้อมม็อบใช่ไหม
พี่แล้วปืนนี่เล่นสามกระบอกใช่ไหม
ปืนอ่ะเขาสามกระบอก
พี่ครับ
เดี๋ยว
เล่น
สามกระบอก
หนูเล่น
เกลเกลเกลเล่นปืนเลยเกล
จัดไปเลย
รีบขึ้นรถเขามาแล้วนะเขามา
เฮียรีบไปไหน
เอาเลยบ๊อบเลย
เกลเกลไปกับเล่นเกลไปกับเล่น
เพื่อน
เมื่อกี้เล่นอยู่แต่ในไฟอะดิเมื่อกี้เอ้ยเล่นอยู่นอกไฟเลยไม่ได้คอเลยมา
มีตัวหลุดอยู่ตรงเกาะกลาง
มิสแกน
ไหวเป้าไหวเป้าไหว
ตกรถ
ไหวเปล่าแต่เมื่อกี้เราก็ไม่ไหวนะ
ตกมาตก
เลยพี่เอาเลยเต็มที่พี่เต็มที่
หน้าธนาคาร
บัฟร้อยเลยแหละ
อ่ะไอ้เฮียไม้กูหาย
ให้น้องแกเองชื่อบาร์บีคิวเหรอน้องสาว
เนี่ยกูยังไม่ได้ไปไหนเลย
ได้มาหนึ่ง
ยังไม่ทำอะไรเลย
เลยเลยเลย
พี่ปีนขึ้นรถพี่ลำพี่ สวยสวยจัดอันนี้พี่คนยิง
เล่นโคตรลั่น
เอา
เล่นคออยู่ข้างในเหรอไม่ได้ยิน
เพื่อนช่วย
เบบี้บีเพื่อนหน่อยดูศพเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อยเบบี้บีเบบี้บีชุบเพื่อนบอกให้ชุบเพื่อน มองกว้างมองกว้าง
เอ้ย มึงร้องวะไอ้สัตว์มานี่ดิ
หนูโดนยิงกดอยู่ข้างหลังว่ะ
ตายไอ้กระจอกตายอีกหนึ่งตายอีกหนึ่ง
จะรั่ว
เอาพี่เอาเลย
ตาย
อุ้ยเรากลืนด้วยแต่ว่าเราเหมือนกระจายใช่ปะ
หมดเตียงหมดเตียง
บูทเลยพี่อย่าแย่งกันเล่นอย่าแย่งกันเล่นพี่
มีเลยมีลุงแทงเลยไป
บูท
ไม่เอาแล้วเล่นปั่นไม่เอาไม่เอาไม่สวยสวยไปเล่นในธนาคารสวยจ้าสวยจ้า
อยู่ข้างธนาคาร
เกลไหวเกลไหวเกลไหวเกลไม่ไหวกับเกล
ผมดีพี่ผมดีให้ผมดีให้ เก็บไว้ เอาพี่เอาพี่ บูทไปพี่บูทไปบูทไปบูทไป เฮ้ยพี่อย่าแย่งกันเล่นพี่อย่าแย่งกันเล่นสวย
ไป เรียบร้อย
โต้พี่
เฮ้ยเขาเอาเลนไปโคตรไกลเลยเขาเอาเลนไปกักนู่นแล้วเนี่ย
พี่บอกเขาจะเล่นกักไกลไม่ได้เหรอ
ได้เราคุยกับเขาได้นะ
โอ้สวย
อ้าวเล่น
สวยเว้ย สวย
ไปเพื่อน
แม่งเอาเลนมากักโคตรไกลเลย
เอาพี่โดนอะไรตายเนี่ยพี่
โดยเพื่อนตี
ก็ไม่ยังเห็นยืนอยู่ดีอยู่เลย
แต่จริงๆกักไกลมันก็ดีอย่างมันฝึกให้เราได้มองเพื่อนด้วยอะว่าไปทางไหน
อันนี้จริงอันนี้จริง
หมดจ้า
คือ
เอาพี่อย่าแย่งกันเล่นพี่อย่าแย่งกันเล่นพี่อย่าแย่งกันเล่น
หมดแล้วหมดแล้วปะ
นั่งเฟชุบอยู่
อ๋อโอเค
เราต้องฝึกใหม่เราต้องพูดกันเยอะๆเราต้องพูดกันเยอะ
อ้าวเขาเรีย
รีแล้วเขารีแล้ว ไอ้เว้ยเพื่อน
มันเอาหนูไปกักโคตรไกลเลย
อันนี้เราลงใกล้กันไหม
ๆเราอยากกระจายดีไม่งั้นเราก็ตั้งไฟรอรับเลย
เออเรารับไหม
มาแล้วเขามาแล้วเหมือนเขาจะมาแล้วปะ
เปิดวงรอรับเลยไหมอ่ะ
ตรงนี้เลยไหมตรงนี้เลย
เราต้อง
สามแยกอะ
ค่อยๆนะค่อยๆดูดีๆดูดีๆดูดี
เฮ้ยเขาตก
บ้านเขามีปืนนะจกหนึ่งคนนะเราตั้งนะเราลงนะลงคือลงพร้อมลงพร้อมกันหมด
ลงเลยลงเลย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 
เออ
โอ้ปืนแม่
อะไรอ่ะ
ปืนมันยิงหนูตดรถอ่ะพี่ไล่หน่อย
แก้วยิงแก้วยิง
เอ้าหนูยิงผิด
โอ้โหทีมไหนวะเนี่ยไม่ถึง เกล ทำไมเกลทำงี้ สวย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  เกลยิงคนไหนเกลยิงคนไหนเกลเหมือน สวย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 ปิดได้ไหมปิดได้ไหมปิดได้หรือเปล่าปิดได้ไหมปิดได้ไหมปิดได้ไหมหลวงพี่ปิดได้ไหมพี่ปิดได้เปล่าแล้วพี่ปิดได้ไหม
ตายป่ะตรงเนี้ย
ได้อยู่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  เราต้องชูเพื่อนอีก ยังไม่ฟื้น เพื่อนยังไม่ฟื้นเพื่อน
อยู่ไหนอะ
เพื่อนชุบแล้วเพื่อนชุบแล้ว ทำไมไม่ฟื้นวะ
เหี้ยตก
เขาเหลือน้อย
พี่เอาปืนมันหน่อยปืนมันตกอยู่ตรงเนี้ย เอาอีเหี้ยกูเข้าไปในวงทำไมนี่ พี่มันตายจะหมดแล้วเหรอ
ใช่เขาเหลือแค่สองตัว
มันไม่ถึงเหรอวะ
คือใครเห็นนะเมื่อกี้
เห็นนะ
ซ้ำเลยซ้ำเลย
ตานี้ได้อยู่
เก่ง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 มากเก่งมากทุกคนเก่งมากสลับมีดเลยสลับมีดเลยเขาเหลือสองคน
อย่าลืมไม่ดีด้วยนะดึงศพไปดึงศพหนีเขาอะ
อันนี้มันอุ้มศพเขาได้ไหม
ได้ได้
หนูไม่ยิงแล้วนะสลับมีกันเลย
พี่ถ้าเป็นรถสีดำถ้าเราขึ้นมันจะเป็นสีขาวเหรอ
ใช่เหรอ ลอง
เดี๋ยวมาที่ห้องมาคนทุกคน
อ๋อ
มีคน
เหลือเขาไปชุบเขาไปชุบ
อย่ายิงอย่ายิงเขาไปชุบไม่ต้องยิงนะ เอามีดมาปิด
ผ่านแล้ว
บูทหนูบูทหนูได้ปะ ไม่จบ
เล่นกันดีๆนะเล่นกันดีๆนะเล่นเข้าไปช่วย
พี่เอามีดเอาไม้มาซ้ำ
หมดแล้วรีห้องเลย
ยังจะไม่ตายเลยคนเนี้ย
บ๊อบอย่างดังบอกหยอก
ลีลีลี
อุ้ยเราได้นะเราเล่นได้อยู่นะแต่เมื่อกี้เกลยิงอย่างนั้นเลยเหรอ
เราต้องเล่นด้วยกัน
เราลองไม่แยกกันนะเราลองไม่แยกกันนะเราลองเล่นแบบเมื่อกี้อีกรอบหนึ่ง
ไปโกโก้
แม่แล้วปืนเหลืออันนึงใครเล่นอ่ะ
ตั้งรอรับเลยตั้งรอรับ
อาจจะหมดแล้วก็ได้มันมา
เลยนะ
ตั้งรอรับตั้งรอรับมานะมา EMP ได้ไหม EMP หน่อย ลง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 เขาลงอุ้ยโดนยิงนะโดนยิงนะ มาวงดำเลยครับ
เอ้ากูตายกูโดนรถชน
เอ้ามีเหี้ยปืนมาข้างหลังเหรอสวย
เพื่อนเพื่อน
ปืนเขาตกปืนเขาตกมาซ้ำปืนหลังให้หน่อย
ได้เดี๋ยวหนูซ้ำให้พี่ พี่อยู่ในรถไว้พี่
เขาวาง EMP อ่ะซ้ำให้หน่อย ซ้ำเลยซ้ำเลย แก้วมีสองตัวนะ
โอ้โห อะไรมันตายแล้วเหรอ
ขอโทษขอโทษ ที่หนูนึกว่าตายแล้ว
พี่มันเล่นปืนมันยิงหนูมันซ้ำหนู
ตายพี่
มันเอาศพมาซ่อน
มาไกลมากอ่ะ
เอามาไกลเลยเหรอ
มันเอาไปซ่อนไหนอะ
ข้างหลังอ่ะต้องซอกข้างหลังเลยอ่ะ
เดี๋ยวค่อยรีรอบหน้าก็ได้ เดี๋ยวงั้นเดี๋ยวถ้าตาหน้าฆ่ามันได้เราก็หิ้วศพมันไปซ่อนเลยนะ
ใช่ออกไปไกลๆเลย
นั่นน่ะโดนด่า
เรากระจายกันนะตอนเนี้ยเรากระจายกันแบบมากๆเลยอะ
เรากระจายกัน
ใช่ใช่ใช่
เราเหมาะกับการตั้ง
ตั้งวงรอเลยไหม
หนูไม่ยอมให้มันซ้ำหนูรีแมทเลย
ต้องขึ้นรถ
เล่นเล่นเล่นอยากให้ทุกคนฆ่าตายแล้วถือศพเลยได้ไหม
ไปหน่อยดิหนูไม่เล่นละปืนอ่ะ
ถือศพมันก็แย่ง
ใช่ใช่เราก็แย่งกลับใช่ใช่เราต้องถือศพเราออก
ไม่มีอ่ะ
เอาให้ชิน
เล่นเอาปืนไปเล่น
เอาแบบให้ชินอ่ะว่าถือศพ
ใช่เอาออกไปข้างนอกเลย
ฆ่าตายปุ๊บมันจุ่มได้ไงเราปิดกันไม่ร้อย
มันเหลือเยอะเลยปืนอ่ะ
อ๋อมันมาถึงที่แล้วไม่ได้ขึ้นรถเลยเนี่ยโอ้
วางวงเลยนะ
วางเลย ลงตรงไหนกันตรงกลางไหมสามแยกน่ะ
ลงเล่นเลย
ตรงกลาง ตรงกลางเลยเล่นโดน
รถกูยังไม่ทันได้
มาตรงกลาง
เป็นเหี้ยอะไรกู
ดึงศพเพื่อนได้นะ
ปืนสองกระบอกหลังบ้านเราอย่างเยอะ
ไอ้เหี้ยหัวดำแม่งแทงกูหลายรอบแล้ว เออบัมแมนที่เล่นหัวดำอ่ะ
เด้ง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 เอาศพเพื่อน
ไหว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 
โอ้ว่ะ sorry ต้องไปแล้วทุกคน
โอเคเกล
แต่จบตานี้หนูไปละ
เกลฟื้นเกลฟื้น เพื่อนตายอยู่ตรงนี้อ่ะ กันให้
นี่มันไม่บัก
เฮ้ยไม่มันพัก
ต้องส่งไปก่อนนะพี่
หรอกนะเรนต้องแคนเซิลนะเมื่อกี้ถ่ายแล้ว เสียจัดเสียจัด
เขารีเพื่อนพี่เขารีเพื่อน
อย่าไปบอกใครนะ
เป็นได้ไหม
เราโดนกักไก่นะเราโดนกักไก่กันมาก
เพื่อนเราไปไหนอะโดนอยู่ตรงไหนอะ
ฝั่งทางไปแลนตรงผับอะตรงผับอะ
ผับเลยเหรอ
เห็นปะเห็นปะ
เย้แล้วแล้วแล้ว
โอ้โหมันไปไกลแล้ว
หลังปืนตรงปืนตรงปืนเห็นปะปืนใครวะ
วิ่งไปกูกำลังวิ่งไป
สวยสวยจ้าสวยจ้า มา
ไฟจะหมดแล้วเร็ว
พี่ค่อยเล่นพี่ค่อยเล่นค่อยเล่นค่อยเล่น เจนพี่เจน บูทด้วยพี่บูทผมไปบูทผมไป ไม่ได้ขึ้นข้างบน ผมพี่ไม่พี่
ไปไปไป
ตายพี่ตายตายตาย
เล่นเล่นสู้เล่นเล่นสู้เล่น เล่นสู้เขา ฟื้นฟื้นน้องแฟร์ฟื้น ไป ตาย เฮ้ยอ่ะ
ทุกคนเดี๋ยวหนูไปแล้ว
เอาเลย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 ไอเล่นปืนเล่นปืนเล่น
จะสงสารเพื่อนว่ะ
พี่ฮันพี่ฮันพี่ฮัน
อะ
รีห้องแล้วเด้งมาหาหนูทีนะพี่
ได้ได้มา
โอเค
เอ้ยอย่าทำเพื่อนผม
เรากันนะคะ
มีข่าวดีมาบอก
รีห้องรีห้อง
ไม่ได้
รีห้อง
อ้าว